สวัสดีครับ กลับมาพบกับ NGG Analysis ประจำวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มพูดถึงประเด็นเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปคืนวันพุธก่อนนะครับ ที่ทาง Fed เขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องการปรับขึ้นดอกเบี้ย แล้วก็การส่งสัญญาณการทำ taper นะครับ หรือว่าการลดวงเงินการอัดฉีดเงิน Fed เริ่มส่งสัญญาณทำ taper โดยการลดวงเงิน 15 billion หรือว่าประมาณ 1.5 หมื่นล้านนะครับ ก็จะเริ่ม action ในกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งทางพาเวลเองนะครับเขาก็จะเริ่ม taper ไปเรื่อยๆ จนถึงประมาณกลางปี 2022 นะครับ ซึ่งความเร็วในการทำ taper นะครับ มีการเพิ่มหรือลดก็ได้นะครับ ถ้า Fed เห็นสมควรว่าควรจะปรับเพิ่มความเร็ว หรือลดความเร็วในการทำ taper นะครับ ถึงตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะมาดูองค์ประกอบรวมอื่นๆเพิ่มนะครับ อาจจะมาจากเรื่องของเงินเฟ้อหรือว่าอาจจะมาจากเรื่องของ GDP ที่ส่งผลให้ Fed ต้องเพิ่มความเร็วหรือว่าลดความเร็ว เรามาเริ่มอัปเดตแถลงการ Fed มาเริ่มดูกันเลยว่าพาเวลเขาพูดอะไรบ้าง เมื่อคืนวันพุธนะครับ สิ่งที่พาเวลออกมาบอกก็คือ Fed เนี่ยจะเริ่มทำ taper ในเดือนนี้นะครับ ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน สาเหตุที่ Fed ส่งสัญญาณชัดเจนมาจากทางฝั่งบอลเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาตลอดนะครับ บวกกับนโยบายทางการเงินที่ตอนนี้เริ่มมีความตึงตัวเพิ่มมากขึ้น เหมือนกับในปี 2013-2014 Fed เริ่มส่งสัญญาณ taper มาตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษาจนมาถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ถึงเริ่มส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้น โดย Fed เนี่ยเขาก็จะเริ่ม ลดการซื้อสินทรัพย์เขาเขียนไว้ว่าคือ Treasury ก็คือลดการซื้อสินทรัพย์ลง 10,000 ล้านเหรียญ อีก 5,000 ล้านเหรียญเนี่ยก็จะไปลดในทางฝั่งของบอนด์นะครับหรือว่าทางฝั่งของพันธบัตรอีก 5,000 ล้านเหรียญ ทางเจฟ คอกนะครับบรรณาธิการของ CNBC เนี่ยเขาก็ออกมาพูดถึง Fed ว่า Fed เนี่ยน่าจะมีมุมมองต่อเงินเฟ้อที่เปลี่ยนไปนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะ Fed เขาพูดถึงเงินเฟ้อว่าเอ้ยตอนนี้เงินเฟ้อมันก็แค่แบบชั่วคราวไม่ได้แบบมีผลกระทบอะไรกับทาง Fed Fed เอาอยู่อะไรเงี้ยแต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือยิวทางฝั่งของสหรัฐ bond yield 30 ปีเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นหมายความว่าตอนนี้ Fed เริ่มเอาเงินเฟ้อไม่ค่อยอยู่แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยอาจจะกระทบในเรื่องของ growth ของสหรัฐ GDP อาจจะไปเอฟเฟกในเรื่องของภาพรวมของสภาพเศรษฐกิจของสหรัฐที่เกิดขึ้นในอนาคตได้ คราวนี้ Fed ต้องเริ่มวางนโยบายทางการเงินใหม่แล้วว่าจะต้องทำยังไง ในมุมมองของผมก็เลยคิดว่าประเด็นที่ Fed เริ่มเอาเงินเฟ้อไม่อยู่เนี่ยอาจจะเริ่มส่งสัญญาณให้ Fed ทำ taper ไวกว่าที่กำหนด หลังจากที่ก่อนหน้านี้ Fed บอกว่าจะเริ่มทำปีหน้า แต่ตอนนี้เหมือนจะเริ่มเอาไม่อยู่แล้ว ก็เลยส่งสัญญาณเริ่ม action นะครับตั้งแต่เดือนนี้จนไปถึงกลางปี 2022 นะครับประมาณเดือนมิถุนายน ส่วนเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยทางพาเวลเขาก็ออกมาพูดชัดเจนเลยนะครับว่าการทำ taper ไม่ส่งผลต่อการปรับขึ้นดอกเบี้ย แสดงว่าการที่ Fed จะเริ่มปรับดอกเบี้ยนะครับปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยคงจะไม่ใช่ระยะเวลาในเร็วๆนี้ น่าจะเป็นอีกทีหนึ่งก็น่าอาจจะเป็นปีหน้าเลย ซึ่งทาง Fed เขาก็ค่อนข้างที่จะรัดกุมนิดนึงนะครับในการปรับขึ้นดอกเบี้ย ก็ต้องรอติดตามว่าทาง Fed เนี่ยเขาจะเริ่มการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับในช่วงเวลาไหน อาจจะมีผลกระทบที่ Fed อาจจะปรับขึ้นดอกเบี้ยไวกว่ากำหนดถ้าเงินเฟ้อเนี่ยเริ่มสูงเกินกว่าที่ Fed เขาวางเอาไว้ สัญญาณแบบนี้อาจจะส่งสัญญาณให้ Fed เนี่ยมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่กำหนด ส่วนสัญญาณการทำ taper นะครับที่จะเริ่มทำในเดือนนี้คำถามคือแล้วผลกระทบที่ตามมาจะส่งผลกระทบยังไงกับราคาทองคำบ้าง ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามกลไกนะครับ Fed เนี่ยจะเริ่มส่งสัญญาณ taper ตั้งแต่พฤศจิกาจนถึงเดือนมิถุนายน แสดงว่าตั้งแต่ช่วงเวลากลางเดือนนี้จนถึงเดือนมิถุนาปี 2022 เนี่ยสัญญาณกับราคาทองคำเนี่ยอาจจะส่งสัญญาณแบบ bearish เหมือนกับที่เกิดขึ้นในปี 2014 นะครับแล้วก็ 2018 แต่ในมุมมองของผมเนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันรอบนี้กับรอบที่แล้วเนี่ยในรอบปี 2014 กับรอบ 2018 เงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานั้นไม่ได้มากหรือไม่ได้สูงเทียบเท่ากับในตอนนี้ หน้าที่ของทองคำคือเป็นผู้ปกป้อง เงินเฟ้อยิ่งสูง ราคาทองคำก็มีหน้าที่ปรับตัวสูงขึ้นตามเงินเฟ้อที่สูงขึ้น คราวนี้จะเริ่มรู้สึกว่าโอเค สัญญาณการทำ taper ส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลง แต่หน้าที่ของทองคำก็คือช่วยเรื่องของเงินเฟ้อ ถ้าเงินเฟ้อสูงขึ้น ราคาทองคำก็ต้องปรับตัวสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้ถ้า Fed จะเริ่มทำ taper จริงๆ ผมมองว่าตามกลไกอะราคาทองคำต้องลง แต่ติดตรงที่ว่าเงินเฟ้อก็คอยขัดไม่ให้ราคาทองคำลงไปเยอะ ผมเลยมองว่าประเด็นนี้เนี่ยน่าจะเป็นประเด็นที่ต้องติดตามว่าระหว่าง taper ต่อเดือน 1.5 หมื่นล้านต่อเดือนกับเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นของภาพรวมของสหรัฐเอง หรือแม้แต่ภาพรวมของ inflation ที่เกิดขึ้นทั่วโลกในตอนนี้เนี่ยถ้า weight กันแล้วเนี่ยน้ำหนักส่วนมากเนี่ยจะไปลงกับทางฝั่งไหนมากกว่ากัน โอเค ถ้า Fund Flow เข้าไปในทางฝั่งของ Inflation มากกว่า มีโอกาสที่ราคาทองคำก็มีโอกาสปรับตัวสูงขึ้น แต่ถ้าทั้งโลกเห็นเหมือนกัน มีมติเหมือนกันว่าเฮ้ยเราจะเล่นเรื่อง taper ก่อน ก็มีโอกาสที่ราคาทองคำก็อาจจะปรับตัวลง ต้องดูว่าภาพรวมของสถาบันหรือว่า นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะ weight ไปที่ทางฝั่งไหน ถ้าเขา weight ไปทางฝั่งของ taper ก็มีโอกาสที่ราคาทองคำปรับตัวลง แต่ถ้านักลงทุนเนี่ย weight ไปทางฝั่งของเงินเฟ้อมีโอกาสที่ราคาทองคำก็อาจจะปรับตัวสูงขึ้น ต้องรอดูว่า 2 ประเด็นเนี้ยนักลงทุนหรือว่าสถาบันเองเนี่ยเขาจะ leverage ไปที่ฝั่ง ซื้อหรือว่าฝั่งขายมากกว่ากัน อันนี้คือสิ่งที่อยากให้จับตามองนะครับ โอเค ถ้าสัญญาณเนี่ยเหมือนกับปี 2014 อันเนี้ยโอเค ไม่ติดสัญญาณที่ราคาทองคำลงเรื่อยๆ อันเนี้ยชัดเจนว่าเป็น bearish ชัดเจน แต่ตอนนี้เนี่ยมีเรื่องของเงินเฟ้อเข้ามาเกี่ยวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงว่าจะลงก็ไม่รู้จะลงจริงหรือเปล่า หรือจะขึ้นก็มี taper อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวกันระหว่างแบบจะขึ้นดีไหมหรือจะลงดีไหม อันนี้ก็ต้องรอดูว่าโอเค ถ้า Fed เริ่มเขา action แล้วเขาเริ่มโปรแกรมในการทำ taper แล้วกลางเดือนนี้ดูผลกระทบที่ตามมา แต่ถ้าข่าวเงินเฟ้อยังสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับทางฝั่งของยุโรปเองเงินเฟ้อเขาก็ออกมาพูดลากาดก็ออกมาพูดว่าเงินเฟ้อในฝั่งยุโรปโอเคเอาอยู่อ่ะโอเค ประเด็นนี้ก็จบไป แล้วในฝั่งของสหรัฐล่ะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเงินเฟ้อในสหรัฐตอนนี้คุมได้ก็จบสิ่งที่ตามมาคือราคาทองคำก็อาจจะลงต่อได้นะครับไม่มีอะไรมากระทบ แต่ถ้าหลายๆคนนะครับนักเศรษฐศาสตร์หรือว่าสถาบันหลายๆที่ JP Morgan หรือว่า Goldman Sachs เองเขาออกมาแถลงการว่าเฮ้ยเงินเฟ้อนะเงินเฟ้อนะเงินเฟ้อนะเยเลนพูดเรื่องเงินเฟ้อนะเงินเฟ้อนะแบบเนี้ยมีตัวขัดและราคาทองคำอาจจะลงได้ไม่เยอะ เพราะว่ามีเรื่องประเด็นในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยล็อกไว้อยู่ ถ้าในมุมมองของ macro ในตอนนี้สำหรับผมที่ผมดูเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันดูแบบมีทั้งขึ้นได้แล้วก็ลงได้พร้อมๆกันเลย ในช่วงเดือนนี้จนถึงปีหน้าเลย ถ้า Fed ส่งสัญญาณทำ taper ตามกลไกมันคือราคาทองคำลง แล้วก็ยิวลง ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ในอีก 2-3 อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยรอดูว่าดอลลาร์ไผไปก่อนไหม ถ้าดอลลาร์ไปแล้ว ดอลลาร์ขึ้นไป ดอลลาร์แข็งค่าปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคือ bond yield ถ้า bond yield หักหัวลงนะครับยิวของ 30 ปี หรือว่าทางฝั่ง 10 ปีเนี่ยร่วงลงมาโอเค อันเนี้ยเริ่มชัดแล้วว่าสัญญาณ taper มาแล้ว อันนี้ก็ต้องไปดูในฝั่งของทองคำว่าทองคำเนี่ยจะ price ร่วงลงไปตามกลไกที่เกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้าราคาทองคำ price ลงตามแสดงว่าส่วนใหญ่นะครับ overall เนี่ยคือจะรับข่าว taper ไปเลย ถ้าผลกระทบคือ flip กับตรงกันข้าม ราคาทองคำยังคงสูงอยู่ แสดงว่าประเด็นเนี้ยคือนักลงทุนส่วนใหญ่เล่นเรื่องเงินเฟ้อกัน อยากให้ลองติดตามประเด็นนี้ คราวนี้มาอัปเดตฝั่งประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับไฮไลท์เมื่อคืนเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของธนาคารกลางอังกฤษนะครับหรือว่า BOE เนี่ยมีมติคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เท่าเดิม ก็คือ 0.1% นะครับจากผลโหวต7-2 เสียงนะครับที่ ให้มีมติคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เท่าเดิม 0.1% คำถามคือสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น ปอนด์เนี่ยอ่อนค่าลงร่วงลงไปเลย แล้วก็ทางฝั่งของ Treasury Yield นะครับกิลหรือว่าพันธบัตรรัฐบาล 10 ปีของอังกฤษเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับยิวร่วง แล้วก็ราคาบอนด์เนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้น ประเด็นเนี้ยก็ไป trigger ให้ฝั่งของราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นตามในช่วงเวลานั้นนะครับ เมื่อคืนเนี่ยใครที่เทรดในฝั่งของ Night Session เนี่ยจะเห็นว่าเมื่อคืนสิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้น เพราะว่าประเด็นหลักๆเนี่ยมาจาก bond yield นะครับของทางอังกฤษเนี่ยปรับตัวลง ก็เลยไปส่งสัญญาณให้ทางฝั่งของยุโรปเองนะครับยิวของยุโรปก็ร่วง ทางฝั่งของอเมริกาเองนะครับยิวของ Treasury Note ก็ร่วงเหมือนกัน คราวนี้พอยิวทั้ง3 session ร่วง ราคาบอลปรับตัวสูงขึ้น ราคาทองก็ปรับตัวสูงขึ้นเหมือนกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาดอลลาร์ก็แข็งค่าเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าปอนด์เนี่ยอ่อนค่า fund flow ก็เลยไหลเข้ามาใน safe haven อย่างทองคำแล้วก็ดอลลาร์เพิ่มมากขึ้น จะเห็นว่าเมื่อคืนเนี่ยถ้าใครที่เทรดนะครับราคาทองคำขึ้นบอลขึ้นดอลลาร์แข็งค่านะครับไปหมดเลยขึ้นหมดเลยเมื่อคืนที่เกิดขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ราคาทองคำเมื่อคืนนะครับปรับตัวสูงขึ้น จากเรื่องของอังกฤษมี มติคงอัตราดอกเบี้ยที่เท่าเดิม ผลกระทบก็คือราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นจากยิวที่ลดลง แล้วก็ดอลลาร์ที่แข็งค่าเพิ่มมากขึ้น อันนี้คือผลกระทบที่เกิดขึ้นเมื่อคืน มาดูในฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐกันบ้างนะครับ ในฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย fund flow ก็ไหลเข้านิดหน่อยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาไปเล่นในฝั่งของปอนด์กันนะครับ แล้วก็ในฝั่งของราคาทองคำเอง ทางฝั่งดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับ 33.35 จุด แล้วก็ในฝั่งของ S&P เองปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ 19.49 จุด ก็มีผลกระทบนิดหน่อยนะครับ กับทางฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐ มาดูในฝั่งของ dollar index กันบ้าง ในฝั่งของ dollar index เนี่ยดอลลาร์ก็กลับไปแข็งค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับ สาเหตุก็มาจากปอนด์อ่อนค่าเยอะ fund flow เลยไหลเข้าสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างดอลลาร์เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทองคำเพิ่มมากขึ้น เมื่อคืนก็ทำให้ฝั่งของ dollar index เนี่ยปรับตัวสูงขึ้น ถ้าดูทางเทคนิคแนวโน้มที่ดอลลาร์เนี่ยส่งสัญญาณปรับตัวสูงขึ้น รอดูแถวแถวโซน 94.5 นะครับ โซนตรงนี้ที่เป็นจุด high ก็รอดูแนวนี้ว่าดอลลาร์จะสามารถยืนแนวตรงนี้ได้ไหม ถ้ายืนได้มีโอกาสที่ดอลลาร์อาจจะกลับไปแข็งค่าเพิ่มมากขึ้น กลางเดือนนี้หรือเริ่มตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป Fed ส่งสัญญาณทำ taper โอเค ดอลลาร์มีโอกาสไปนะครับไพขึ้นไปได้อีก อาจจะแข็งค่าเพิ่มมากขึ้น ต้องรอติดตามว่าดอลลาร์เนี่ยเอฟเฟกยังไงนะครับ ถ้าตาม mechanical ก็คือดอลลาร์ก็ไพไปเลยนะครับ ก็คือแข็งค่าเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของ dollar index ในฝั่งของค่าเงินบาทนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างผันผวนอยู่นะครับในช่วง 4-5 วันที่ผ่านมา แต่ยังไม่มีแรงซื้อหรือว่าแรงขายที่เข้ามาแบบมากพอนะครับ ในมุมมองของผมเนี่ยก็ยังมองว่าบาทเนี่ยอาจจะยังคงวิ่งอยู่ในกรอบ 3.47 นะครับ แล้วก็ 32.95 2 แนวนี้นะครับ แนวต้านบนกับแนวรับข้างล่าง บาทเนี่ยขึ้นไปข้างบนแถวแถวโซนตรงโซนเดิมนะครับ 47 ที่เป็นแนวต้านตรงนี้ ถ้าบาทยืนได้มีโอกาสที่บาทอาจจะกลับไปอ่อนค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับ รอดูแถวแถวโซนนี้ แต่ถ้าขึ้นไปแล้วมีแรงขายนะครับ กดกลับลงมาสัญญาณที่บาทอาจจะยังคง วิ่งอยู่ในกรอบเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับ รอดูแถวๆกรอบข้างบนว่ายืนได้ไหมยืนไม่ได้นะครับ ตบกลับลงมาที่เดิม 32.95 ที่เป็นแนวรับ แล้วก็คิดว่าน่าจะยังคง sideway จนกว่าจะมีแรงซื้อได้ให้บาทร่วงลงไปหรือมีแรงขายดันให้บาทกลับไปอ่อนค่าเพิ่มมากขึ้น ก็รอติดตามในฝั่งของค่าเงินบาท มาดูในฝั่งของกองทุน SPDR กันบ้างนะครับ กองทุน SPDR เทขายไปเลยนะครับ 2.66 ตัน แสดงว่าเขามองว่า Fed น่าจะทำ taper หลังจากที่ก่อนหน้านี้ SPDR ก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเลย แต่นี่คือเป็นการเทขายที่มากสุดในรอบสัปดาห์ กองทุนมองว่า Fed อาจจะส่งสัญญาณ taper ที่ชัดเจน ก็เลยเทขายไปก่อนเลย อันนี้อาจจะเป็นแค่มุมมองหนึ่งที่ผมมองว่าเขาอาจจะตัดสินใจ take action นะครับจากสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Fed เขาตัดสินใจเรื่องของ taper ผลกระทบก็คือราคาทองคำปรับตัวลง SPDR ก็เลยเทขายไปก่อนเลยล่วงหน้าไปเลย ถือครองสุทธินะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 975.41 ตันนะครับสำหรับกองทุน SPDR ทางฝั่งของ COMEX นะครับสัญญาทองคำฟิวเจอร์ ตอนนี้เนี่ยราคาก็พยายามจะกลับขึ้นมาทดสอบแถวแถว1,800อีกหนึ่งรอบนะครับ เมื่อคืนก็ทางฝั่งฟิวเจอร์ขึ้นไปทดสอบมาแล้ว แต่ว่ามีแรงขายกดกลับลงมา แสดงว่าโซนจิตวิทยา1,800เนี่ยเป็นโซนที่เบรกราคาไว้พอสมควรเลย ในมุมมองของผมเนี่ยสัญญาณที่โดดเด่นกว่าก็คือเรื่องที่ Fed จะทำ taper เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวต้าน1,800เป็นแนวต้านที่ทุกคนมองว่าส่งสัญญาณให้ราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวลงนะครับ ในมุมมองของผมเนี่ยตอนนี้ถ้าจะซื้อซื้อได้เมื่อไหร่ ผมมองว่ารอให้ราคาเนี่ยยืน1,800ให้ได้ เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยถ้าดูย้อนกลับไปจะเห็นว่าทุกครั้งที่ราคาเนี่ยในช่วง2 week ที่ผ่านมาเนี่ยราคาขึ้นไป1,800ก็ต้องมีแรงขายกดกลับลงมาตลอด พยายามจะกลับขึ้นไปอีกรอบนึง ย่อตัวลงมา กลับขึ้นไปอีกรอบนึงก็ย่อตัวลงมา แสดงว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไปรอกันที่1,800ยืน1,800ไม่ได้ มีโอกาสที่ราคาทองคำอาจจะลงต่อด้วยเหตุผลเรื่องของทุกคนอาจจะมองเหมือนกันว่าโอเค เราจะเล่นเรื่อง taper กัน เราจะเล่นข่าวเรื่อง taper สัญญาณ taper ชัดเจน เพราะฉะนั้นแนวทางก็คืออาจจะต้องรอให้ Fed เริ่ม operation หรือว่าเริ่มโปรแกรม taper ในกลางเดือนนี้ ถ้ากลางเดือนนี้ action มาปุ๊บเรา follow สิ่งที่ตามคือเบรกเรื่องซื้อไว้ก่อน อาจจะรอเรื่องซื้อจนกว่าจะมีประเด็นที่หลายๆ คนพูดถึงคือเงินเฟ้อพุ่งเกินกว่าเท่านี้เท่านี้เปอร์เซ็นต์ อันนั้นจะเป็นตัวที่ trigger ให้ราคาเนี่ยอาจจะปรับตัวสูงขึ้น แต่ประเด็นในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงไปในทางฝั่งของ downside นะครับหรือว่าเป็น bearish ซะมากกว่า ถ้าใครนักลงทุนคนไหนที่จะซื้อนะครับ ผมแนะนำว่าให้รอราคาเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นกว่า 1,800 ยืน 1,800 ได้สักระยะหนึ่งเนี่ยถึงตอนนั้นเนี่ยอาจจะเข้าซื้อได้ แต่ในช่วงนี้เนี่ยราคาขึ้นไป 1,800 จะขึ้นไปแค่แป๊บๆแล้วก็ ลงมาในฝั่งของ downside ซะมากกว่า สัญญาณซื้อในตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเบาบางนะครับ ถ้าเทียบกับในฝั่งของ bearish side นะครับ bearish side จะค่อนข้างโดดเด่นกว่าในช่วงนี้ ก็แนะนำว่าถ้าจะซื้อรอให้ราคาเนี่ยยืน 1,800 ได้สักช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าซื้อเนี่ยจะค่อนข้างโอเคกว่า อันนี้ก็จะเป็นมุมมองสำหรับ Gold Future นะครับ มาดูข่าวกันบ้างนะครับ ข่าวไฮไลท์คืนนี้เลยนะครับ ก็จะมีไฮไลท์ของ Non Farm Payroll ประเด็นที่เกิดขึ้นตอนเวลาทุ่มครึ่ง นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ 450,000 นะครับ หลังจากรอบที่แล้วเนี่ยออกมาแย่กว่าที่คาดการต่ำสุดนะครับ ในรอบหลายเดือนเลยนะครับ 194,000 รอติดตามนะครับ ฝั่งของ Non Farm Payroll ออกมาแย่ 2 รอบแล้วนะครับ ตั้งแต่รอบเดือนพฤศจิกายนนะครับ ที่ออกมา 203,000 แล้วก็รอบตุลาที่ออกมา 190,000 ถ้าตัวเลขออกมาดีกว่าที่คาดการณ์นะครับ ก็เป็นสัญญาณลบกับราคาทองคำสิ่งที่ตามมาก็อาจจะส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยลงต่อ ถ้าตัวเลขออกมาดี ราคาก็กลับขึ้นไป ส่งสัญญาณบวกกับราคาทองคำรอติดตามนะครับ ตอนเวลา 1 ทุ่มครึ่งวันนี้นะครับ Non Farm Payroll เป็นข่าวอีเวนต์ใหญ่สำหรับวันนี้ มาดูในฝั่งของราคาทองคำกันบ้างนะครับ ราคาทองคำ Gold Spot ตอนเวลาทุ่มหนึ่งนะครับ ก็มีvolume เข้าในฝั่งของทองคำหลังจากที่ BOE ประกาศมติคงอัตราดอกเบี้ยนะ fund flow ไหลเข้าทองคำนะครับในช่วงเวลา1ทุ่ม ส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น ล่าสุดเนี่ยในฝั่งของเอเชียเองนะครับก็เริ่มได้ราคาไปเรื่อยๆ มุมมองของผมเนี่ยให้รอดูแถวๆ1,800นะครับโซนนี้ยืน1,800ได้ สัญญาอาจจะกลับขึ้นไป แต่อาจจะกลับขึ้นไปได้ไม่เยอะ เพราะว่าตอนนี้นักลงทุนหลายๆ คนก็ยังคงรอประเด็นเรื่องของ taper ซะส่วนใหญ่ แนวทางในการเล่นนะครับสำหรับวันนี้เลย ยังคงมองรอย่อซื้อ 1790 นะครับแถวๆโซนตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไป take profit ที่ 1,800 อันนี้จะเป็นแนวทางในการเทรดสำหรับนักลงทุนระยะสั้นในวันนี้ รอย่อซื้อ 1790 take profit ที่ 1,800 นะครับ stop loss เผื่อไว้สัก 5 เหรียญนะครับ 1785 คราวนี้เดี๋ยวไปดูในฝั่งของ 965 แล้วก็ 99 กันนะครับ โอเค เราเริ่มด้วย 965 ก่อนสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะครับ แนวทางในการเล่นวันนี้ก็คือรอย่อซื้อนะครับที่ 27960 รอราคาย่อลงมาตรงนี้ปุ๊บ buy ตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับขึ้นไป take profit 28340 อันนี้จะเป็นแนวทางในการเล่นสำหรับนักลงทุนระยะสั้นที่เทรด 965 วันนี้สำหรับมุมมองระยะยาว ตอนนี้เนี่ยราคายืนอยู่โซน 28200 นะครับ รอให้ราคาเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมาตรง 28220 นะครับ เป็นจุดเข้าซื้อ แล้วก็กลับขึ้นไป take profit ที่ 29550 นะครับ stop loss 27000 นะครับ อันนี้จะเป็นแนวทางในการเล่นสำหรับนักลงทุนระยะยาว คราวนี้ไปดูในฝั่งของ 99 นะครับ 99 รอราคาย่อลงมา 28960 นะครับ เป็นจุดเข้าซื้อตรงนี้ แล้วก็กลับขึ้นไป take profit ที่ 2470 นะครับ ในฝั่งของ 99 รอราคาย่อกลับลงมาตรงแนวรับ 29230 จุดตรงนี้นะครับ เป็นจุดเข้าซื้อ แล้วก็ take profit 29620 นะครับ จุดตรงนี้ อันนี้จะเป็นแนวทางในการเล่นสำหรับนักลงทุนระยะยาวที่เทรด 99 นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ macro ทั้งหมด แล้วก็แนวทางในการเล่นสำหรับนักลงทุนระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะครับ ที่ผมนำมาฝากให้สำหรับนักลงทุนทุกท่านนะครับ หวังว่าสามารถเอาไปปรับใช้เพื่อทำกำไรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ นักลงทุนคนไหนมีคำถาม อยากให้พูดประเด็นไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ได้ที่ NGG Trade ใน Facebook แล้วก็ YouTube สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ